สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนการเล่นชูนะครับ อันนี้ก็ตัวมันจะเล่นค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นจะข้ามเรื่องไอ item emblem อะไรไปเลยนะครับ สอนแค่ step การเล่นอย่างเดียว item ก็ดูเอาแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ก็ไปก๊อปตามกันได้ มันจะออกประมาณนี้แหละชูอะไม่ได้ต่างกันมากนะประมาณนี้เลยออก แค่มีอันเนี้ยก็วิ่งทั้งเกมนะไอ้มีด7สมุดเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาดู combo ก่อน combo ของชูเนี่ยมันจะไม่ตายตัวนะครับ แต่เดี๋ยวเอาท่า basic ก่อน basic ก็จะประมาณนี้นะครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ skill 2ก็ skill 1เตะ แล้วก็ไปประมาณนี้ครับ อันนี้คือชูปกตินะครับ อันนี้คือปกติเลย ไม่ได้เป็น Chou Pro Lay แล้วถ้าเป็น Chou Pro Lay นี่ต้องยังไง แต่อันนี้บอกก่อนนะไอ้คำว่า Chou Pro Lay นี่ผมแม่งยังไม่รู้เลยว่ามันหมายความว่าอะไร แต่คือเขาเรียกกันอย่างนี้ครับ ก็คือเราจะประมาณนี้นะครับ Chou Pro Lay ปึ๊บปึ๊บ skill 2เตะตึ๊บ แล้วก็ warp แล้วก็กลับไปประมาณนี้ครับ ต้อง warp ด้วยนะครับ ก็คือถ้าไม่กด warp เนี่ย เดี๋ยวคนก็จะคิดว่าเราเล่นไม่เก่งครับ แล้วก็ทำได้อีกแบบหนึ่งครับ เนี่ย1 1 2 1 ulti 2 warp กด skill 2อีกทีหนึ่งก่อนด้วยนะครับ แล้วค่อยพุ่งไป มันจะได้เท่ๆหน่อยนะครับเดี๋ยวดูอีกทีครับ1 1 2 1เตะ warp แล้วก็ไป ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือเป็น ท่าของ Chou Pro Lay นะก็คือเราจะกด warp ก่อนที่จะ ulti ไปนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้1 1 2 1เตะ warp แล้วก็เข้าไปเตะทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ก็คือต้อง warp ก่อน ถ้าไม่ warp นี่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราไม่เก่งนะครับ ต้อง warp ทุกครั้งนะครับ อันนี้แนะนำนะ ต้อง warp นะ ไม่ warp ไม่ได้นะ เพราะนั้นผมเลยเอาปุ่ม warp มาวางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็มีอีกเรื่องนึงเรื่องการตั้งค่านะครับ เราจะต้องตั้งค่าแบบว่าค่อนข้างจะพอทางนิดนึงครับ เราจะต้องตั้งเป็นตีใกล้นะครับ เนี่ยกดตั้งค่าเฉพาะฮีโร่นะ และตั้งเป็นเป้าหมายใกล้สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งอย่างเงี้ย เดี๋ยวเวลากดตีหัวมันจะโยกนะครับ ต้องตั้งเป็นใกล้สุด กดตั้งค่ารายฮีโร่นะครับ เนี่ยครับ มันก็ไม่ตายตัวนะครับ skill ก็ skill หนึ่งนี่มันจะคล้ายๆของลิโป้ใน RV นะ ก็แบบคืนทัชโชอ่ะ3ที1 2ครั้งที่3ก็ยกลอย ครั้งที่2 skill 2เป็นท่าสไลด์แล้วก็เพิ่มเกราะนะ แล้วระหว่างที่เราสไลด์อยู่เนี่ยมันจะกัน CC ด้วยนะครับ เห็นไหม ส่วน ulti ก็เนี่ยครับมันจะกดใช้ได้2ครั้ง ครั้งแรกเตะไปก่อน แล้วกดอีกที มันก็จะตามไป รัวหมัด แล้วก็ติด stun อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ เพราะนั้น combo ก็จะอีก เดี๋ยวทำให้ดูอีกที1 2ปึ๊บ ปึ๊บเตะ แล้วก็เงี้ย ถ้ากดไวๆมันก็จะไปเลยนะครับ แต่เขาจะไม่ทำกันนะครับ พวก Chou Pro Lay เขาต้อง warp ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ แล้วมันก็จะมีแบบ combo แบบเตะ มันส่วนมากอ่ะ มันจะต้องเตะแบบ คือถ้ามันอยู่ใกล้ป้อม เราต้องพยายามที่จะแบบเตะเขาเข้าป้อมให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ โคตรป้อมแล้ว เดี๋ยวเรียกมาตรงนี้นะ อ่ะ เนี่ยมันต้องประมาณ ถ้าอยู่ประมาณนี้เราจะสามารถเตะเข้าป้อมได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ1ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยครับเห็นไหมมันจะเข้าป้อมนะครับ เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งคือเตะ flicker อันนี้อาจจะต้องมือไวนิดนึงนะครับ น่าจะต้องมือไวนิดนึง ก็คือถ้าเรากดเตะไปเนี่ยแล้วเรากด flicker ไปข้างหน้ามันจะลอยกลับหลังมานะครับแล้วมันก็จะเข้าไปโดนป้อมแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูนะ เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยครับมันก็จะลอยเข้าป้อม และท่านี้ก็ใช้คู่กับ warp ได้เหมือนกันทำเป็นแบบ Chou Pro Lay ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ รอบอทเกิดนะ เกิดโอเคอย่างนี้นะครับ ก็คือ นี่ครับดูนะ ไม่อันนี้ warm ก่อน warm ก่อนครับมาขออีกที อันนี้ warm นะ ไม่นับมานี่รอดูนะ นี่นะครับนี่นะ เนี่ยครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ย ก็คือสไลด์วับวับแล้วก็กลับไปประมาณนี้นะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบครับ จริงๆมันใช้ combo กับ skill หนึ่งก็ได้นะก็ปกติเลยปึ๊บปึ๊บ เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าคืออันเนี้ยยากนะผมเอาตรงพุ่งตรงผมก็ยังฝึกทำท่านี้อยู่มันทำค่อนข้างยากนะ แต่ว่าถ้าทำคล่อง เนี่ยจะมีประโยชน์มากเราสามารถเลือกได้เลยนะครับจะให้มันกระดอนไปทางไหน คือเราแค่ flicker ไปอยู่แบบ ฝั่งที่ตรงข้ามกับที่เราอยากให้ไปอย่างถ้าเราอยากให้ไปฝั่งขวาเนี่ยเราก็เตะแล้วก็ flick ไปซ้ายอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าเราอยากให้ไปซ้าย เราอยากให้ตัวมันกระดอนไปทางซ้ายเราก็เตะ เราก็เตะแล้ว flick ไปขวาอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ มันสามารถกำหนดเป้าหมายได้แต่อาจจะต้องมือไวนิดนึงท่านี้เอาจริงใช้ยากนะใช้ยากแต่ถ้าทำคล่องได้เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์มากๆเฉพาะท่านี้เลยนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับการเล่น Chou Pro Lay สงสัยตรงไหนถามผมได้เพราะผมนี่อนาคตก็ตั้งเป้าว่าจะเป็นชูอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวรอติดตามใน stream ได้เลยนะครับไปละเจอกันนะครับผม